สวัสดีค่ะ แม่อ้อยเอง วันนี้แม่อ้อยมากับค้าใบสวยๆ สวยจนคิดว่า เฮ้ย นี่ต้นไม้ปลอมหรือเปล่า เพราะเส้นสายลายใบของเขาค่ะ เหมือนมีคนจงใจเอาพู่กันมาค่อยๆขีด ค่อยๆเขียนให้เป็นเส้นให้เป็นสาย นั่นก็คือค้าตัวนี้ค่ะ เสน่ห์ขุนแผน แล้วก็ค้าเสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ มีความคล้ายคลึงกันมากนะคะค้าสองต้นนี้จนหลายคนเรียกผิดเรียกถูกกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งค้าเสน่ห์นางพิมพ์ค่ะ เมื่อแตกใบออกมาใหม่ๆ ใบอ่อนก็จะมีขีดที่มีเส้นเป็นสีชมพูค่ะ พอใบอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะค่อยๆกลายเป็นสีขาวค่ะ สองต้นนี้แม่อ้อยซื้อมาในราคา 35 บาทค่ะ ซื้อมาตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็กอใหญ่มากค่ะ นี่กอของเสน่ห์นางพิมพ์นะคะ ค่อนข้างแน่นแล้วค่ะ แล้วก็ใหญ่มากนะคะ นี่เป็นค้าเสน่ห์ขุนแผนนะคะ แม่อ้อยก็ซื้อมาในราคา 35 บาทเหมือนกัน เลี้ยงจนกอใหญ่ใบสวยลายใบสวยแบบนี้ค่ะ มาว่าเรื่องของความมงคลของค้าทั้งสองต้นนี้กันค่ะ มีความเชื่อว่าทั้งค้าเสน่ห์ขุนแผนและค้าเสน่ห์นางพิมพ์ปลูกแล้วจะให้คุณทางเมตตามหานิยมค่ะ ทำการค้าขายใดๆก็จะทำมาค้าขึ้นค่ะ มีแต่คนรักคนเมตตา ในส่วนของการดูแลค้าทั้งสองต้นค่ะก็ไม่ยากเลย ขอแค่เข้าใจว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเท่านั้นเองค่ะ ทั้งสองต้นชอบดินที่ระบายน้ำได้ดี เป็นดินร่วนปนทราย หรือจะผสมกากมะพร้าวเข้าไปในดินปลูกด้วยก็ดีนะคะ ผสมเข้าไปสัก 1/3 ของดินที่ใช้ปลูกค่ะ จะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำและช่วยให้ดินไม่แน่นจนเกินไปนั่นเองค่ะเขาชอบแดดลำไรนะคะ ไม่ชอบแดดจัด เจอแดดจัดเมื่อไหร่ใบไหม้ค่ะ เขาค่อนข้างจะต้องการน้ำนะคะ รดน้ำได้ แต่ไม่แฉะนะคะ เพราะว่าเขามีลักษณะเป็นเง่าอยู่ใต้ดินค่ะ ถ้ารดน้ำเขามากจนแฉะเนี่ย เง่าเขาก็จะเน่าได้นะคะ อีกหนึ่งอย่างที่แม่อ้อยอยากจะเตือนสำหรับคนที่เลี้ยงค้าเอาไว้หน้าบ้านที่เป็นพื้นปูนหรือพื้นกระเบื้องนะคะ เวลาแดดส่องมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่องโดนต้นไม้ตรงๆ แต่ปูนและกระเบื้องเขาจะเก็บความร้อนไว้แล้วเขาก็จะปล่อยไอร้อนขึ้นมาค่ะ ถ้าใครเลี้ยงในลักษณะนี้ให้หาขาตั้งกระถางนะคะ หรือเป็นกระถางอีกใบที่คว่ำแล้วก็เอากระถางที่เราปลูกค้าค่ะ วางด้านบน ลดการปะทะกับไอร้อนๆนะคะ ไอร้อนๆของพื้นปูนพื้นกระเบื้อง อาจจะทำให้ใบเขาม้วนใบเขาไหม้ได้นะคะ